สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้วันที่ 11 มกราคม 2568 เนาะ แม่เพ็ญกามาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องนะคะ เพื่อที่จะมานำเสนอแนวทางนะคะ ฮานอยรวมของสี่เซียนนะคะ FC เนาะ ฮานอยรวมของสี่เซียน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญด้วยนะคะ ว่าจะบ่ลงคลิปแล้วเนาะ รู้สึกว่าเมื่อยๆ เพลียๆ เมื่อคืนนี้เที่ยวเข้าห้องน้ำสี่ห้าเทื่อนะคะ FC ว่าจะหยุดเฮ็ดงานว่าซั่น กะย้าน FC ทางช่องรอถ่าแนวทางอยู่เนาะ ก็เลยลุกขึ้นมา มาทำคลิปลงแนวทางให้คือเก่านะคะ อยู่หน้าบ้านคือเก่าเนาะ FC เนาะ ดอกกล้วยไม้แม่เพ็ญเอามาใส่ใหม่ กำลังจะบานเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา FC ไปเบิ่งน้องคำแพงแกงส้มตัวยุ่ง แล้วก็ไปเบิ่งตัวเลขกันต่อเนาะ แพง อ่ะ เต้นโชว์หน่อย เต้นเพลง เต้นในดอก เต้นในดอก อ่ะ เอาลินมาเต้นกับคำแพงเร็วๆ เต้นด้วยกันเลย เอาเต้นยังไง <laughs> นาย นาย เล่นแอว เล่นแอว เอวมา เอวมา ดึง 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 นี่ คำแพงแกงส้ม เอา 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 เหรอ ไอรินมีชุดเอลซ่าแม่ซื้อมาให้ บ่ เหรอ อ่ะ สวัสดีจ้าด้วย เออ ซื้อมาจากโลตัสด้วย เออ สวัสดีจ้าด้วย เอามาสวัสดีจ้าสวยๆ ก่อนค่ะ นักเรียน <laughs> นี่เนาะค่ะ FC แม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องมาเบิ่งผลงานแนวทางของสี่เซียนเมื่อวานนี้เนาะ เป็นจังใดแน่ หมานบ่เนาะ มีผู้หมานบ่ทั้งลาวทั้งฮานอยเนาะ วันนั้นเนาะ 93 ซื้ออันงวดก่อนเนาะ ซื้อ 93 ตั้งหลาย เพราะว่าเอาเลขอาจารย์ต้อยมาซื้อลาวว่า ถ้าเพิ่นให้มายามใดจะออกลาวก่อนตลอด บ่มาตามงวดนี้ ออกงวดนี้จ้อยนะคะ FC <coughs> อ่ะ ผู้ใดหมานก็ดีใจนำเนาะค่ะ ผู้ใดบ่หมานก็สู้ต่อกับฮานอยมื้อนี้นะคะ เนาะ อ่ะ วันนี้ เมื่อวานนี้นะคะ ผลฮานอยพิเศษบนออก 933 ส่วนล่างออก 16 ส่วนฮานอยปกติบนออก 219 ล่างออก 41 ส่วนฮานอย VIP บนออก 845 ล่างออก 57 นะคะ FC เมื่อวานนี้เนาะ มาเบิ่งค่ะ ของเมื่อวานนี้เจ้าแรกเซียนโคราชให้วิ่งรูดเด่น 2 รอง 4 ตัววิ่งตัวรอง ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองนะคะ FC มาที่ 4 นะคะ จับคู่เข้าที่ 41 ตรงๆ ล่างของนอยปกติเนาะ ของเซียนโคราชเข้า 1 ฮานอยเมื่อวานนี้ ของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 1 รอง 4 1 ก็มา 4 ก็มาเนาะค่ะ มาด้วยกันนะคะ 41 แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้แต่ 19 นะคะ FC เข้า 19 บนของนอยปกติเนาะ ของเซียนเชียงใหม่ก็เข้านะคะ วิ่งรูดมาทั้งสองตัว จับคู่เข้า 1 ฮานอย เซียนอุดรวิ่งรูดเด่น 8 รอง 9 มาตัวรอง 9 จับคู่เข้าที่ 91 เลขออก 19 บนของนอยปกติ 1 ฮานอยเนาะ ส่วนของพี่พหัสก็ให้มา 1 กับ 9 นะคะ ก็มาด้วยกันเนาะ 19 เพิ่นจับคู่ให้แต่ 14 นะคะ ก็เข้านอยปกติคือกันเนาะ อ่ะ มาค่ะ FC มาเอาตัวเลข แนวทางวันที่ 11 กันต่อเลยเนาะค่ะ วันนี้ได้มาแล้ว ฮานอยรวมของเซียนอุดร วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 5 รอง 3 คำแพงทำอะไรน่ะ
คำแพง จะทำลูก หนวกหู มาก่อนมา
ดื้อเนาะค่ะ กำลังดื้อ กำลังเล่นสุอย่างสุแนวค่ะ FC วิ่งรูดเด่น 5 รอง 3 จับคู่ชุดเน้น 53 51 56 แล้วก็ชุดรอง 34 31 36 นะคะ ของเซียนอุดรเนาะ <coughs> ส่วนของเมื่อวานเห็นบ่ค่ะ FC ให้วิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 9 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองเนาะ จับคู่ก็เข้าชุดรองก็คือ 91 เลขออก 19 บนของนอยปกติ 1 ฮานอยเนาะ ส่วนวันนี้ให้วิ่งรูดเด่นที่ 5 รอง 3 จับคู่ชุดเน้น 54 51 56 ชุดรอง 31 34 และ 36 นั่นเองค่ะ เฮาก็มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดวันนี้เด่นที่ 2 รอง 3 จับคู่ชุดเน้น 20 21 28 แล้วก็ 29 ชุดรอง 30 31 38 และ 39 นะคะ ของเซียนเชียงใหม่เนาะ ส่วนเมื่อวานเซียนอุดรให้วิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 4 เนาะ <coughs> ตัววิ่งตัวรูดมาด้วยกันเนาะคะ 14 41 ส่วนตัวจับคู่เข้าชุดเน้นนะคะ 19 ตรงๆ บนของนอยปกติ 1 ฮานอยเนาะ เมื่อวานนี้ ส่วนวันนี้ให้วิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 3 จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น 20 21 28 แล้วก็ 29 ส่วนชุดรองก็ให้มา 30 31 38 และ 39 นั่นเองนะคะ แคปหน้าจอเอาของสองเซียนกันไปก่อนนะคะ เซียนเชียงใหม่และเซียนอุดรเนาะ ฮานอยรวมวันนี้ ได้กันหรือยังคะ FC ไปต่อนะคะ เฮามาต่อที่ของพี่ประหัสนะคะ FC ก็ให้มาวิ่งรูดมื้อนี้เด่นที่ 1 รอง 4 นะคะ FC เนาะ วันนี้ฮานอยรวมพหัส channel วิ่งรูดเด่น 1 รอง 4 จับคู่ชุดเน้น 12 15 17 แล้วก็ชุดรอง 42 45 แล้วก็ 47 ส่วนเมื่อวานนะคะ FC พี่ประหัสเพิ่นให้มาวิ่งรูดเด่น 1 รอง 9 นะคะ 1 กับ 9 มาด้วยกันเลยเนาะ แต่ว่าจับคู่ก็เข้าอยู่ที่ 14 เลขออก 41 ล่างของนอยปกตินะคะ 19 ก็มาด้วยกันนอยปกติเหมือนกันเลยเนาะ ส่วนวันนี้ให้วิ่งรูดเด่น 1 รอง 4 จับคู่ชุดเน้น 12 15 17 ส่วนชุดรอง 42 45 แล้วก็ 47 นะคะ ได้แล้วก็ไปต่อที่ของเซียนโคราช วันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 7 จับคู่ชุดเน้น 93 94 98 ชุดรอง 73 74 แล้วก็ 78 นะคะ ของเซียนโคราชค่ะ ส่วนงวดที่แล้วเซียนโคราชให้วิ่งรูดเด่น 2 รอง 4 มาที่ตัวรองเนาะ จับคู่เข้าที่ 41 ตรงๆ ล่างของนอยปกติ ส่วนวันนี้ให้วิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 7 จับคู่ชุดเน้น 93 94 98 ชุดรอง <coughs> 73 74 แล้วก็ 78 นะคะ <coughs> อ่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ วันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนนะคะ นี่เนาะ วันนี้รวยๆ กันต่อค่ะ เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วแม่เพ็ญก็จะไปตามเอาแนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกของแปดสำนักเนาะ ต่อจากคลิปนี้ให้กับ FC ทั้งช่องนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ โชคโชคมันๆ กันทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ